ก็เป็นจังซี่
เพราะเพราะเท่าดีใจน้ำโตเด้โตหลอดพ้นวิกฤตนั่นได้เกือบโตช่วยเนาะกบเนาะเนาะกบเนาะ
ข่อยตอนกี้ข่อยบ่รู้เนาะ
เออ
นี่แหละข่อยรู้แล้วข่อยก็เปลี่ยนความคิดบัดนี้
เออ ดีแล้วดีแล้ว แม่ชันโตนี่ที่เสียคอตลอดชีวิตเลย
บ่ เราเราเว้าแบบว่าตื่นเต้นเนี่ยมาที่แรกอะมันก็เป็นแต่มากเพื่อนแบบว่าก็เป็นมันก็งามอยู่ได้มาที่แรกเพิ่นว่า
เออ
อืม
มันถ้าเบิ่งไปเบิ่งมามันก็เป็นจังซี่เป็นจังไดพอ
เออต้องถามเล่าว่าเป็นยังไง
ฮะ
เป็นจังได
อาภพ
บอกต้องถามพี่ภพต้องถามพี่ภพ
มันเป็นจังไดไอ้
ใช่
ไอ้จะเป็นจังไดจะคือเปลี่ยนความคิด
เออแต่กี้คือหมักอยู่
คือคือประมาณว่าคือเขาคิดไปอีกแบบเนาะ
มันเป็นอีกแบบเหรอ
เออ
มันฝากคำเหวอ่ะ
โอ
อุ้ย้
ย
แร
แรงมาก
งมาก
แบบคิดว่าเขาแบบนางเอกงามจังซี่เนาะ
ปอมแปมจะให้
น่ะ
เออ
พอมา
พี่บาทตัวนี่บอก
ผีบ้าผีบ่อน้ำกับบ่อาบโอ้
โอ
ว่า
ย
้ย
รู้สึกผิดหวังในตัวเขา
รู้สึกผิดหวังในตัวเขา
ที่ว่าเป็น
แต่ว่าสิพายเลยไปสะเดอคออยู่แต่ว่าบ่เราบ่ไรดอก
บออุ้งยิงทัวร์มาอะไรก่อนอยู่ได้เรากับผู้ดีอยู่ได้เป็นอย่างเราก็มามาพี่บอมแปมคนอุ้ง
อาบน้ำ อืม
อันนี้ก็แรงอยู่นะ
ยิงว่าผู้ใดได้เบิ่งคลิปกับพี่ดอกเป็นพยานให้หนูในอุ้งยิงเป็นผู้ว่าอยู่ไหม
อันนี้ก็แรงอยู่
ตะกี้หล่ะกับผู้งาม
เออ
ช่วง
ดึก
แล้วแต่กี่หลังผู้งาม
อุ้ย
ตอนไหนพี่แปม
อุ้ย เดี๋ยวคุณอุ้ยดังแท้เอ้ย
พี่แปมตอนไหน
จะว่าบาปถอผู้งามปานนี้ล่
แต่กี่ตอนไหน
ผู้
ะ
นี่
งามเออ
โมเมน
มัน
ไอ้การใช้
มัน
คนแรกที่ไหลล้านคลิปช่องพวกบีเด้
แม่นบอก
ป้าดาราช่องคนแรก
เออ
ป๋อมแปมอ่ะ มือนึงติไหลไปล้านวิวอ่ะ
เป็นล้านวิวอ่ะ
ปาด
ป้าดเห็นไหม
คลิปหยังมือน่ะ
สวัสดีครับ
คลิปมาสมัครนี่หรอก
เอาคลิปที่มาสมัครอ่ะมาออดิชั่นอ่ะ
บอกป้า
ก็เลยไปถามเพิ่นว่าเอ๊ะเขาก็เบิ่งหลายแต่ว่า
คลิป คลิป คลิปเย่คลิปแปดนาที
โดนๆได้เบิ่งของแปลก
คลิปแปดนาทีนี่บ่เสีย
เออสวยแบบแปลกๆสินะเออ
มาตอนแรกนะทุกคนพูดคือทุกคนมาสารภาพเทิงโมเข็มเทิงอย่างแบบว่าพี่ฮอดดีแบบ
อ่าอ่าอ่าเปิดใจ
พูดเหมือนพี่หมดไหม
พูดเหมือนกันแบบว่ามากแบบว่าเรียบร้อยยังสิแม่
เออ
บ่ได้ว่ามากแบบแฟนแบบหยังเด้แบบว่ามากมากอุ้ยสวย
ดาเลโตน
เออ
ดาเลโตนแบบ
สวย เรียบร้อย
เออ
อืม
บอแมนสวยมีความสามารถเก่งจังสันจังซี
เออ เออ
กับเบิ้งปอมแปมมาแต่โดนแล้ว
เออ
พอมันมาอยู่นี่ สิ่งที่เขามองมันดีๆน่ะ มันหายวับไปเลยอะ
หายวับไปกับตา
หายวับไปกับตา
เออพ่อ
ไอ้ต้องเข้าใจว่ามันเป็น
ผมยุงยี่หลี
มันเป็นการ
โย ก็มันภาษาสามสี่หมื่นแล้วเนาะ
ไม่ไม่เขายกโคนหรือเปล่า
ไม่
เขารีดแบบยก
เออมัน
ไม่ไม่
โคน
ไม่ได้ฟู่เนาะ
เชื่อไหมตั้งแต่วันอยู่สนามบินน่ะยังไม่สระเลย
ไม่ใช่
กี่วัน
หนูสาแล้วตอนมาเนี่ย
กี่วัน
วันที่เรามาจากงานศพอะหนูสาแล้ว
ที่ว่าบักเฮฟบักเฮฟอยู่ห้องบ่แมนอยู่ของโชเฟอร์เลย ของมัน
ของมัน เจ้าคิดเบิ้งมันอยากคนบ่เสียมันบ่มาตื่นเช้าอาบน้ำเลยน่ะ
เออ
โพดบอก
โพดโพดบอกเฮ็ดหยัง
โพดเป็นหยังบ่อาบคือเก่าไหม
ปกติคนอาบน้ำเขาสิโพดเฮ็ดหยังมันมันผิดปกติ
แม่น
ตื่นเช้าอาบน้ำเพิ่นว่าเนี่ยเป็นคนที่ไม่อาบน้ำ
ไม่หนูจะพูดให้ฟังตอนแรกอ่ะหนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะเป็นคนแบบนี้
แบบใดมา
เพราะโจผ้าเป็น
เอา
มีนั่น
โอ้ยพอโจแล้วก็อาบอยู่ดอก
เราอาบเด้อ
บอบอแมนบอเกี่ยวกับอาบน้ำอาบน้ำมันเป็น character
เป็น character
โอ้ยอย่ามา character เถอะ
ผู้มาคอนเทนต์แรกนี่แบบว่านี่คือพอการใช่มื้อนั้นอยู่ไสอยู่บ้านโนนม่วงบ้านโนนม่วงล่ะล่ะรับรับไปฮอด4โมงแลงล่ะบ่ได้ล้างหน้าแล้วเริ่มตื่นมากกว่าล่ะแล้วมาทายเอาหน้าล่ะลงแหม่โอ้ยพี่น้องจนมา4โมงแลงมันก็บ่ได้อาบน้ำแต่แต่เมื่อมาเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มเข้าใจผิดปอมแปมเป็นพวก
ว่าเข้าใจคือสรุปเอาบอก
บ่มีผู้ใด
พักกันนะว่า
บ่มีผู้ใดแต่งหน้าไปฮอดสี่
มันเป็นคอนเทนต์หรือเป็นเรื่องจริง
เออเป็นข้อเท็จจริงเป็นเรื่องจริง
บางมือ
ไอ้สิบ่อาบเนาะ
หรือว่าบางมือหรือว่าแบบไหน
ถ้ามันบ่จะเป็น
โอ้
มันจะเป็นซูมือ
มันเลยจำเป็นซูเมอร์
นี่คนนี้คนหนึ่งที่ทักตอนที่อยู่กุดบ่า
จะเป็นซูมือก็เรียกว่าได้อาบ
เธอใส่ชุดเก่าเป็นบอเราเลยบอกว่าเออปอมแปมก็ใส่ชุดเก่าอีนีแสดงว่าบ่อาบน้ำอีนี
เออ
เออ
เราเราถามฉัน
กระทุกมือใช้ชุดเก่าไปถ่ายคลิปกับไอ้ไก่ใช้ตอนอยู่
แม่น
จนมามีมาเสื้อตัวสีส้มแม่ขอซื้อทิ้งได้ไหมมัน
ใส่ใส่ไม่ไหว
หนูใส่หนูใส่มือเป็นมือมือเป็นมือมือเป็นมือใช่ไหมเดี๋ยวเริ่ม
เออ
มาแล้วมาแล้วมา
ซีซีเลขซีเลขซี
ไปมา
ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้กำลังทำการดูเลขตั้งกล้องไว้ก่อน
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยสามมาแล้ว
ยังยังยัง
มาตอนนี้พ่อกันใช้ซื้ออะไร
ฮะ
ซื้ออะไร
สาม
มีสามสามห้าสามศูนย์สามสอง
เหมือนกันเลยผมคือสามสอง
สามห้าสามศูนย์สามสอง
บอกจะฟองหนังสือน้ำผัว
เอียงวะ
แปดหกสี่เจ้าหัน
แปดหกสี่
อ่า
แปดสี่แปดแปดสี่
ลาซื้อลาซื้อ
เอาทีมามาจากไหน
อิงบอกไปว่า
โอ้
ไอ้อย่างเดียว
เดียว
เออเดียว
มาแล้วครับ อีกสองลูกอีกสองลูกครับรอลุ้น
มามาจิตเข่าแผลเอาซีกับสามนี่
ใครจะโชคดีครับวันนี้
ยังไม่ถึง
อีกสองลูกสุดท้ายครับ
เอ้ย
เดี๋ยวมันนี่แหละ
แม่บูตื่นแล้วเรือ
พ่อไปนั่งหุ่นพ่อไปนั่ง
บอก
เอาซีกับสามไผสีมาเหรอ
คนร้ายมันดีใจขึ้นยังหนี
พ่อนั่งเก้าอี้แดงนั่นนะ
โว้ยกันให้เสดือดตีปากอีก
เดี๋ยวเตรียมฉอกชายก่อน
ชอบใช่
ฉอกชายนะ
ใช้
พี่น้องค่ะบ่เป็นผู้เดียวสองคน
มาไก่ยี่ฮอดมือเราพี่น้องครับวันที่ 19 นะครับมากินตู้จีนน้ำกัน
ครับ
แมน
เริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะครับ เปิดฤดูกาล2มือ19 กับ 20 นะครับทำมาบริกับเขาคุ้ม
แมนแมน
234 บาท ออก2 3 4ดีเซอร์ล่ะ มา
จองสองโต๊ะคนนี้นี่
บอก
VVIP ครับ VIP
วันนี้อุ้งอิงบอก
ของพอหมอแคปโต๊ะหนึ่งแจ็คราชิมาแจ็คบอก
เสียงบนว่า VVIP เนี่ยที่มีเด็กเสิร์ฟ
โอ้ผมเอา
เด็กเอ็นบ่
เอาเป็นเน่นเดี๋ยวบอ
กันที่สุดท้ายไงเพิ่นออกมาจาก
เออเออได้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 
เพิ่นออกมาจากบาร์โฮส
เลือกเอาเองได้บอแต่ว่าหนังหนาแน่นี่บอเอาได้
โอ้ยโอ้ยนี่
เอา
นี่คนนึงอะเห็นบ่
โอ้
แรงจัง
พบนั่น
กูรีบกินเองหรอกที่ไหนเนี่ยหนาเนี่ยกูเล่นกินเองเลย
อันนี้เราก็แสบแต่เจ้าอื่นข่อยแสบดู
โอ้
เออ
เปิดแสบคุยว่าสั่นสูสีกันแล้วก็ป๊อปแปมพ่อจะมาถือกันดอก
ไปอาบน้ำดู
เฮ้ยเฮ้ย
ลานเลยไม่แรงตัดสิน
แลคตาซิด
โอ้ยเขาบ่ได้เบาเรื่องหีอีห่าเขาเบาเรื่องคุยเรื่อง
เซนเซอร์เซนเซอร์
กินนี่แหม
โอ้
เล็กตาสีแล้วมันล่างหี
ย โอ้
มึงนี่คิดลึกเนาะ
ย
โอ้ย แต่ว่าข่อยแพ้ดิ
เจ้าว่าไผเด้อ
เพ่ยังไง
ถือว่าน่ากูเลย
ยาล้างที
ฮะ
โอ้ยเมียเด้
ข่อยแพ้
โอ้
กูขายหอดแค่ฟรีหมดตะกี้
เออ
เออนี่
เออนั่น
ใครก็
เราขายเบิร์ด
น้ำยาล้างหี
เออ เซลล์เก่าด้วยผู้จัดการเซลล์ผู้จัดการขาย
เออ เล็กตาสิทธิ์ยังโอ้โหมันล่ะ
บ่
ยังมาไก่กูเลย
เออ
ได้บ่
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยตดกับปวดปานนี้
เออ
พัดลม
เสียงนม
พัดลมมาดีเต็มๆใช่ไหม
เสียงนมยี่หลังเลยปะเนี่ย
นะ
ยังยังยัง
แม่มึงตักมา
เอียงก็ซื้ออย่างก็ว่าสี่หกแปดแปดสี่หก
มีสี่หกมีแปดเจ้าเลี้ยงเลยมันนี่หาพัน
เออ
งบหาพันเลี้ยงเลย
ซื้อหมูกระทะเลยดิ
พันหา
เออ
พันแปด
มาแล้วครับมาแล้วสาธุเด้อสามห้าสามห้าสามห้าพร้อมแล้วสิเปิดหี
เอา
โอ้เปิดหี
บ่แมนบ่แมนปืนหีบปืนหีบ
เปิดรางวัล
โอ้ย
ปืนหีบรางวัล
คือบ่ลงเสียเถื่อบ่
เอามาได้ในคมสามสิบวิ
มันก็ได้ครบด้วยนี่
อ้าวผู้ใดสิเบิ่งผู้เจ้าแท้ก็ได้สองสามช่อง
เออ
เออ เออพอมันไพ่จังไหนก็เฮงสั่นล่ะ
หมายเลข
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เออ
อุ้ย
อืม
เร็วเร็วสามศูนย์
หนึ่งศูนย์สามเลย
อีเลีย
สี่วะ
ว้าอย่าบาเถอะ
ไป
จะรุนแห้งแต่ตัวแตกเลยดิ
อ่า
พร้อมแล้ว
มาไปเป็นหมู่มาจ้า
ก็เป็นสื่อป่ะ
คือตัวจะหมุนเลย
โว้ย ตายละกู
หมายเลขเฮ้ย
เอา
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 โอ้ยก็บ่ศูนย์สามเลขรถพ่อ
ศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
ก็สื่อเลย
บ่ศูนย์สาม
เออ
เจ็ดศูนย์เก้า
ไปซื้อเจ็ดเนื้อ
เอาว่ากลับบ่
เอาเจ้าก็ถือตัวเนาะ
บ่กลับ
อ๋อ
เลขอุ้งอิงเลขใบซ่าอุ้งอิง
หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า
เอาทำไมหนูไม่กลับล่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งมันบ่
หนึ่งเจ็ดเจ้าก็ถือตัวน่ะ อืมถือเลขว่ากลับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้าเต็มเต็มๆเลยรถ
เจ็ดศูนย์เก้า
หนึ่งเจ็ดล่างหนึ่งเจ็ด
ผม
รถพอการเต็มๆเลย
ศูนย์เก้า
ผู้ได้มาฟันบารถข่อยหายปะ
หนึ่งเจ็ด
เอาแล้วตับ
หนึ่งเจ็ด
แล้วพี่น้องเอ้ย
แตก
หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า
ป๋อมแปมตับแตก
ตับแตกแล้ว
เป่าน้ำแทบช็อก
นี่นะครับพี่น้อง
ว่า
ซื้อบ่กลับ
พี่เล่ถ่ายรูปหลานช่องเนี่ย
ป้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
กลับบ้านน่ะ
บอก
พี่เล่ทายหลา
พี่เล่
บ่
เนี่ย
ถ่ายรูปหลานช่องเนี่ย
กลับบ่
ตายเรียบ
เลขอุ้งอิง
ตายแล้วเลย
ตายเรียบ
เลขแบ่งเศร้าหญิงติ
ตายเรียบ
เอาพี่น้องครับ ตายเรียบครับ
สามกับบ่มาสี่กับบ่มีครับ เอาจบ
มา
สามก็
เกม
ศูนย์
มีสี่ก็มีหกก็มี
ตายแล้ว
มาศูนย์ไง
เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
นี่ล่ะเขาเอิ้นตับแตก
เจ็ด
จับแตกคือล่ะเขาเอิ้น
ศูนย์เก้าแม่เต็มเต็มๆเลย
ตั้งแต่
หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าเนาะ
สองเจ็ดศูนย์เก้านะ
เอา เออแทบช็อก
ปอมแปมซื้อตัวใดก่อน
เจ็ดหนึ่ง
เลขเอาตัวไหน
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ที่นี่
อ่ะเจอกันไหมครับพี่น้องครับสวัสดี
เอา
คือบอกกลับ
บ่ไปนหยัง บ่ถึงเลขแต่ว่าเขาซื้อแก้วฮอนไปแล้วล่ะ